Mazda Camry Accord นะครับ D segment ถ้ารถคุณดีจริง เราพร้อมสู้ราคาเต็มที่ครับ มาถึงฤดูกาลอีกแล้วนะครับสำหรับการรับซื้อรถนะครับความถนัดของเราคือ Mazda นะครับ Toyota Camry Accord นะครับกลุ่ม D segment นะครับแล้วก็กลุ่มรถตู้ MPV Alphard Vellfire Staria ถ้าคุณมีรถที่ดี เราพร้อมที่จะสู้ราคาเต็มที่ที่สุดที่จะทำได้แน่นอนนะครับในกรณี trade in เรามีราคาที่ดีนะครับกว่าการขายปกติให้นะครับ ส่งมาให้เราได้เลยนะครับ รูปรถภายนอกภายในสำเนาหน้าเล่มในช่องแชทเราจะส่งราคากลับไปเป็นช่วงราคานะครับ ถ้าโอเคราคา เราอาจจะเดินทางไปหาคุณ หรือคุณจะเดินทางมาหาเราก็แล้วแต่ตามสะดวกแล้วแต่ตกลงกันส่วนต่างได้ต่างๆ มาคุยกัน วันนี้เรามีทางเลือกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถใหม่รถ used car ให้เน้นเรื่องความเชื่อมั่นนะครับในการเลือกรถสักคันหนึ่งให้กับคุณไปใช้งานต่อนะครับ เรายินดีที่จะส่งประวัติดีๆต่อไป และสำคัญที่สุดคือความปลอดภัยสูงสุดของรถคันเดิมของคุณนะครับ เรามีที่มั่นชัดเจนลักษณะนี้เราก็ยินดีที่จะดูแลรถคุณเหมือนรถเราจริงๆนะครับ ที่ผ่านมาที่เราส่งรถไปหลักหลายร้อยคันนะครับ ไม่เคยมีปัญหาใดๆเลยนะครับ แล้วก็อยากขายรถให้ได้ราคาดี แนะนำมาที่ Carly ครับ